Exclusive แล้วก็กันเองมากๆ
วันนี้จะเป็นในรูปแบบไหนบ้างครับพี่นนท์
ก็ชื่อคอนเสิร์ตชื่อว่า Acoustic Nova ครับ ก็เป็นคอนเสิร์ตในรูปแบบ Acoustic หน่อยก็จะเป็นแบบ ลดลดความเป็นวงลงมานิดนึง
อ่า
มีความแบบสบายๆชิลๆอย่างที่เราเห็นกันก็คือ อันนี้คือชุดนอนนะครับ <laughs> อันนี้คือชุดนอนคือเป็นเป็นแบบเหมือนมานั่งเล่นคอนเสิร์ตให้ทุกคนฟังในห้องนั่งเล่น
อ่า
อ่า
อ่าอะไรอย่างนี้ครับผม
มันมันเกิดขึ้นมาได้ไงคะแบบทำไมเราถึงคิดว่ามันจะต้องเป็นสไตล์นี้อะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าผมว่าจริงๆอะรู้สึกว่าส่วนใหญ่ที่เราไปเล่นคอนเสิร์ตเนี้ยมันจะเป็นแบบ feel แบบอะไรอะ festival เวทีใหญ่ๆแล้วก็จะแบบมีความแบบว่าจริงจังลุยๆใช่ไหมแล้วรอบเนี้ยพอรู้สึกว่าเป็น fan meet เราอยากได้ความอบอุ่นโจทย์มันคือแบบว่าความใกล้ชิดความอบอุ่นเจอกันแล้วแบบเป็นกันเองเราก็เลยอยากจะเนรมิตเนี่ยพอวันนี้ขึ้นมาให้กลายเป็นเหมือนห้องนั่งเล่นที่บ้านของเราเราก็จะเห็น prop ว่าแบบมันมีโซฟา มีความเป็นโคมไฟมีความแบบ homey อยู่ที่บ้าน บวกเข้าไปถึงชุดของพวกเราด้วยเราก็บอกว่าอ่ะทำตัวยังไงดีให้แต่งตัวยังอยากรอกันอยู่
ไม่รออยู่
แต่มีความแบบ อยู่บ้านนิดนึงก็อ่านแต่งตัวเหมือนจะเพิ่งกลับมาจากออฟฟิศแล้วก็เนี่ยครับผมใส่
นิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่ง
robe ใส่ bathrobe กันก็เลยเป็นธีม
ครับ
ซึ่งวันเนี้ยเออทาง แฟนๆของพวกเราที่มา แล้วก็แขกที่มาทุกคนนะก็จะได้เหมือนรับ slipper
อืม
ที่จะเดินเข้ามาในบ้านของเราด้วย แล้วก็จะแบบ ได้เหมือนแบบอะไรอะ คลายความตึงเครียดหรือความเขินอะไรบางอย่างให้รู้สึกว่าเออเนี่ยครับขอต้อนรับทุกคนสู่บ้านของเรา
อ่า ครับ
อย่างครั้งนี้มาครั้งแรกเนาะมีความพร้อมแค่ไหนครับตอนนี้มันกำลังใกล้จะโชว์แล้วเหมือนกัน
ก็พร้อมพร้อมครับก็แต่จริงๆแล้วมันก็เป็นคอนเสิร์ตที่แบบเราก็ไม่อยากจะซีแบบหมายความว่าไม่อยากจะแบบมากดดันว่ามันจะต้องเป๊ะขนาดนั้นอะไรเงี้ยมันเหมือนเป็นมีความเป็นกันเองมากกว่ามันจะมีช่วงที่อ่าเราจะชวนแฟนคลับมันมีช่วงที่เรียกว่าคาราโอเกะด้วยซึ่งเราจะชวนแฟนๆเนี่ยมาร้องคาราโอเกะกับพวกเราเพลงของพวกเราด้วยแล้วมีคาราโอเกะขึ้นให้ร้องจริงๆด้วยมันแบบมีความเป็นกันเองแล้วก็คนดูก็จะแบบนั่ง bean bag บางคนอยากนั่งก็ได้อยากยืนก็ได้อะไรเงี้ยคือมัน สบายๆใช่เราก็เลยแบบ จัดแบบสบายๆเหมือนกันครับผมแต่ก็แน่นอนเราก็มีซ้อมกันมามาเยอะเหมือนกันครับ
แสดงว่า อ๋อแสดงว่าทุกฉากทุก prop อะไรใดๆโชว์อย่างเงี้ยคือพวกพี่ก็คือคิดกันเองหมดเลย
ใช่ ก็
ใช่ครับใช่ครับคิดกันเองครับไม่ต้องบอกครับไม่ต้องคิดกันเองครับก็ก็เราก็เราก็คิดในระบิดกันมาแล้วก็ให้มีทางทีมงานคอยคอยช่วยแน่นอนเราก็ไม่ได้มาตอกเสาตอกอะไรกันเองครับผมก็มีคนช่วยมาแต่ว่าด้วยไอเดียเป็นไอเดียของพวกเราเนี่ยแหละแล้วก็อยากให้มันออกมาแบบว่าอบอุ่นที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ
อ่าใช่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  อ่า อ่า
วันนี้ หลายคนคาดหวังจะได้ฟังเพลงฮิตกันในวันนี้ก็จะมีหลากหลายเพลงฮิตให้ได้ฟังแน่นอนใช่ไหมครับ
ทุกคนต้องคาดหวังว่าจะไม่ได้ฟังเพลงฮิตครับเพราะปกติเพลงฮิตเนี่ยจะไปเล่นตามงานคอนเสิร์ตต่างๆแต่วันนี้น่าจะคาดหวังเพลงที่เรียกว่ากึ่งกึ่ง side B มั้งแต่ว่าเอาจริง
อืม
side B บางเพลงของเราก็เป็น side B เป็นเพลงห้าสิบล้านวิวไปแล้วนะส่วนใหญ่อะก็
เป็นเอ อ่า
เพลงที่เราไม่ค่อยได้สามารถเอาไปเล่นแล้วตามคอนเสิร์ตใหญ่ๆข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าวันนี้พอมันเป็นแฟนคลับคนที่มาจะต้องร้องเพลงพวกเราได้แทบทุกเพลงนั่นแหละเพราะฉะนั้น
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเพลงไหนคิดว่าทุกคนก็น่าจะอยากฟัง
อืม
คือมันก็เปลี่ยนรูปแบบดนตรีเปลี่ยนอะไรไปไปหมดเลยทุกเพลงจากที่เป็นเพลง beat หนักๆเนี่ยคือมันก็จะเป็นเพลงที่ฟังสบายขึ้นอะไรขึ้น
ใช่
ใช่
เพลงของเราก็เอามา rearrange ใหม่ให้มันแบบมีความใหม่มากขึ้น
อืม
แล้วก็มีความแบบว่าสบายเหมือนแบบนั่งเล่นอยู่ที่บ้านอยู่ในห้องซ้อมของเราขึ้นมาจริงๆ แล้วก็ ก็จะมีนักดนตรีพิเศษมาช่วยเสริมด้วยแล้วก็จะแบบเป็นครั้งแรกที่
อืม
Getsunova จะมีแบบว่ามือเปียโนมีมือแซกโซโฟน มีแบบว่าน้องๆคอรัสมาช่วยทำให้แบบว่าเพลงของเรามีความแบบละมุน mellow มากยิ่งขึ้น
อืม
วันนี้แฟนๆจะได้เห็นอะไรใน อ่าบรรยากาศงาน ของเราวันนี้บ้าง
ก็เห็นความ สบายๆความแบบเป็นกันเอง ระหว่างวงกับแฟนๆซึ่งจริงๆแล้ววงเนี่ยเป็นวงวงเราเป็นวงที่แบบค่อนข้างแบบ friendly กับคนดูอยู่แล้ว ไม่ว่าเราจะไปโชว์ที่ไหนก็ตาม วันเนี้ย จะ friendly มากเป็นพิเศษ แบบอาจจะมีแบบไปนั่งร้องกับเขา เลยหรือว่าแบบคือแบบไปแบบลงไปหาเขาอะไรอย่างเงี้ยคือทำให้เขารู้สึกผ่อนคลาย relax แล้วก็ enjoy แบบ ไม่ต้องมานั่งแบบยืนเครียดยืนเกรงคืออยากทำอะไรก็ทำอะไรอย่างเงี้ย
แต่ครั้งนี้ก็คือเหมือนเป็นการที่ได้ใกล้ชิดแฟนๆได้ใกล้ชิดกับเรามากที่สุดได้รู้จักตัวตน
ใช่ที่ใกล้ใกล้ชิดที่สุดใช่ครับใช่ครับ
เรามากที่สุดใช่ไหมคะ อยากอยากบอกอะไรแฟนๆที่แบบลงทะเบียนเข้ามากับที่ walk in เข้ามาในวันนี้
ครับ
ก็อยากจะบอกแฟนๆแล้วกันว่าหลายๆคนมักจะ ขอคอนเสิร์ตใหญ่ของเรา Getsunova มาตลอดเลยตั้งแต่เนี่ยหลังเปิดโควิดมาก็จะมีคนแบบอยากเจอกันอยากแบบว่าให้แบบจัดคอนเสิร์ตอย่างเต็มที่ผมก็รู้สึกว่าด้วยหลายๆอย่างเราอาจจะยังไม่ได้พร้อมนี่ก็คือเหมือนเป็นคอนเสิร์ตที่จะขอบคุณแฟนๆนี่แหละที่แบบว่าเฮ้ยยังคิดถึงกันตลอดยังตามมาเจอยังตามมาหากันในทุกๆโอกาสเนี่ยก็อันนี้ถือว่าเป็นคอนเสิร์ตขอบคุณไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วกันแล้วเดี๋ยวไว้ถ้ามีโอกาสเราทำคอนเสิร์ตแบบยิ่งใหญ่อลังการอะไรอีกทีค่อยว่ากันแต่ว่าอันนี้ก็คือนี่แหละครับผมเป็นการขอบคุณแฟนคลับของพวกเราครับ
อ่า
ฝากเพลงใหม่ด้วยครับ
เพลง
นิดนึง
เพลงอะไร
นิดนึงอะไรเหรอ
ต่อต่อ
เพลงอะไร
เพลงใหม่เพลงใหม่
อ่านิดนึงอ่ะอันนี้นึงอ่ะ
ต่อเลยค่ะ
ไหนๆไหนๆก็
ขอบคุณใหม่
อ่ะ
เดี๋ยวพวกเรา Getsunova ก็จะมีผลงานใหม่ด้วยนะครับผม
ครับ
เอ่อเป็นเพลงที่ไปประกอบละครกับทางช่องเจ็ดก็ประกาศแล้วบอกได้แล้ว
อืมอ่า อ่า
ใช่ซึ่งก็ได้รับเกียรติจากทางพี่ติ๊กเจษฎาเนี่ยนะครับ
อ่า
อ๋
เขาก็เป็นผู้จัดละครแล้วด้วย
อ่าใช่
อค่ะค่ะ
อ่า ได้ ชวนพวกเราไปแต่งเพลงเพราะมากๆเลยให้กับทางละครเขาครับก็เดี๋ยว
ครับ
รอติดตามฟังกันได้เร็วๆนี้จะออกแล้วครับภายในเดือนกันยายนนี่แหละ
อันนี้คือแต่งเองหรือว่าเพลง
ครับ
แต่งเองครับแต่งเอง
มันเป็นมูดอารมณ์ประมาณไหน
เป็น มูดอารมณ์เกี่ยวกับความไม่มั่นใจครับอันนี้ใช่ผมไม่รู้ว่าเขาให้พูดได้มากแค่ไหนแต่ว่า
อ่า
ชื่อเพลงชื่อเพลงความไม่มั่นใจผมเลยพูดอันนี้ผมมั่นใจว่าผมพูดได้
อ่า
อ่า
แต่ว่าพล็อตเรื่องสนุกมากๆเลยคือคือได้ได้อ่านพล็อตเรื่องแล้วแบบเป็นละครที่รู้สึกว่าโอ้น่าติดตามแล้วก็โอ้โหนักแสดงแต่ละคนนี่แบบ
อ่า
ตัวโหดๆทั้งนั้นเลย เลย
นางเอกสวย
ถ้าไม่อยากฟังเพลงก็ไปดูละครกันด้วยครับดีมากดีมากจริงๆนะคือน่าตื่นเต้นมากๆพวกเราเองก็ตื่นเต้นเหมือนกัน
ใช่ดูละครได้ ครับ
โอเคค่ะ